มาดูบรรยากาศกำลังทำความสะอาดเห็ดนะครับผมนี่ไปเก็บเห็ดมาช่วงเช้าครับ กลับมาก็มาทำความสะอาดครับ นี่เห็ดเผาะนั่นเองครับผม กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายครับดูครับ
ล้างทีละเม็ด
ต้องมาล้างต้องมาทำความสะอาดนะครับ นี่เล็กนิดเดียวครับก็มีสองแบบนะครับ เห็ดเห็ดเผาะฝ้ายกับหนังนะครับ นี่หนังแบบนี้สีดำๆออกเกือบดำๆครับ แต่ไม่ดำเท่ากับเห็ดมาจากเขมรนะครับผม ตอนนั้นคือมันเป็นดินภูเขาของเขามันดำนะครับ บ้านเราเป็นดินทุ่งนานะครับผม ก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ เนี่ยที่เห็นเห็ดอื่นๆนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ หลายชนิดเลยครับผม เห็ดละโงกนะครับ อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดแดงน้ำหมาก
เห็ด เห็ดน้ำหมาก อืม น่าจะมียายไปบ้วนน้ำหมากมาเลยเกิดนะครับ <laughs> สันนิษฐาน <laughs> นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆนี่ ก็เวลาเก็บลูกใหญ่มา มันก็จะได้เล็กมาด้วยนะครับ มันจะอยู่คู่กันนะครับ แกงเห็ดเผาะนะครับผม นี่ครับ ของอร่อยครับผม
หายาก
หายากด้วยครับ ต้องตื่นไปแต่เช้านะครับผม หายากไม่พอครับ กว่าจะได้กินก็ยากเหมือนกันนะครับ ดูครับ ต้องแคะออก ทำความสะอาดนะครับผมช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นฤดูกาลอึ่งนะครับ ตอนนี้ฤดูกาลของเห็ด เห็ดช่วงนี้มีหลายอย่างนะครับผม เห็ดยูคา เห็ดละโงก เห็ดเผาะนะครับ อีกไม่นานอีกก็จะเป็นเห็ด เห็ดโคน ตอนกินอร่อยครับ แป๊บเดียวนะครับ แต่ตอนทำความสะอาดนี่แหละนาน ช่วงนี้นะครับ ป่าแต่ละพื้นที่นะครับ เราจะเห็นคนเต็มเลยครับผม แต่ละพื้นที่นะครับ ทำการหาเห็ดนะครับผม ธรรมชาติที่เขาสร้างมานั่นเองครับ นี่